Oh what the fucking hell โด โอ้ยฟังทางไหนวะ พี่ไม่มีลุยวิตตอง โอ้ยอ้วน เดี๋ยวลองเล่นจะคลิปหนึ่งแล้วก็ลองไปเฮ็ดเบิ่ง ให้แบบ โพสไว้ อ๋อมาแล้วนะผม แล้วเราก็ต้องปั่นไฟนะครับเกมนี้ครับ ปัจจัยสำคัญคือปั่นไฟแล้วช่วยเพื่อนครับให้รอดไปด้วยกันนะครับผม อะไรครับคุณเป็นอะไรครับผม มาพูดไม่ได้นะครับเอ้ย โอ้โหคนอะไรกด skill check แม่น คุณยิ้มอะไรครับผม คุณจะไปก็ยิ้มไปครับ คุณยิ้มอะไรครับผม เราต้องปั่นไฟนะครับ ยังไม่เห็นเพื่อนสักคนนะครับเราน่าจะเกิดไกลที่สุดกว่าเพื่อนนะครับยังไม่เห็นเพื่อนแถวนี้เลยนะครับ แล้วก็ปั่นไฟครับปั่นไฟช่วยเพื่อนครับกด skill check โอ้โห คนอะไรกด skill เอ้ยเห็นเพื่อนแล้วครับผม นั่นๆเห็นอะไรแล้ววิ่งไปทางนู้นละ เอ้ยโอ้ไอปลาขวานนะครับ เจอตัวปลาขวานนะครับ มันฮือมาไกลเลยผม เอ้ย เดี๋ยวดิกูปั่นต่อหน้ามีปัญหาเปล่าเฮ้ยเอาละเอาละกูปั่นต่อหน้า ปั่นช้าแบบตัวนี้เอ้ยฮัลโหล เฮ้ย เพื่อนล่อให้อยู่ครับเพื่อนล่อให้อยู่แล้วก็เฮ้ยเพื่อนโดนปาดไปทีนึงแล้วนะครับ จะเสร็จแล้วเพื่อนจะเสร็จแล้วแป๊บนึงรอแป๊บ เอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้โหคนอะไรกด skill check แม่นๆ เฮ้ย มาอะไรกูบอกวะ เฮ้ยไม่นะครับ เราก็ หาเครื่องปั่นไปหาอุปกรณ์ดีกว่าครับผม นั่นไงครับเห็นอุปกรณ์แล้วนะครับโอ้โห เฮ้ย เสียงมันไกลแล้วเสียง แล้วเราก็หากันนะ เป็น เครื่องมือก็ได้ครับเครื่องมือม่วงได้เครื่องมือม่วง งั้นพยาบาลม่วงไปจุกไปจุก โอ้โหได้ของเทาว่ะไม่เป็นไรครับผมของฟรีก็ถือว่าได้หมด ไปครับ เราเห็นเครื่องปั่นแล้วเอ้ยมีเพื่อนปั่นมาเนี่ย โหเพื่อนมาแตะไว้เฉยนะครับ เราก็ต้องปั่นคนเดียวเหมือนเดิมนะครับ เรื่อยๆครับเรื่อยๆครับ skill check อย่างแม่นเอาเพื่อนว่าไงหวัดดี โอ้โหเพื่อนโดนตีอีกแล้วนะครับผม เราก็ให้เพื่อนจูไปนะครับแล้วเราก็ปั่นไฟนะครับเราไม่ต้องไปโชว์บูนะครับ เดี๋ยวตายนะครับไม่ต้องไปโชว์บูนะครับ แล้วก็ปั่นเอาคะแนนไปนะครับผมปั่นเอาคะแนนนะครับ ไม่ต้องไปโชว์บูครับเดี๋ยวตายครับผม เดี๋ยวโดนแขวนครับ โอ้โหขนาดปั่น2คนแม่งโคตรช้ามีโทเทมไฟหรือเปล่าวะ โอ้โห เฮ้ยเสียงใกล้ไปเฮีย มาวะเนี่ยสัตว์ โอ้โหมาวะเฮ้ยเพื่อนล้มป่ะ โอ้โหใกล้เลยวะเฮ้ย ไหนวะ ทำไมกูไม่เห็นวะ อยู่นี่กูอยู่นี่กูอยู่นี่ เอาดิเอาดิเอาดิ เฮ้ยล่อว่ะล่อว่ะขอคิวบูหน่อยเถอะ ขอคิวบูหน่อย เฮ้ยมึงไปเอาอุปกรณ์มาแล้วเหรอเพื่อน มึงไปเอาอุปกรณ์มาเหรอ อุปกรณ์นี้ก็ได้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยวิ่งซ่อมเครื่องหนีเหี้ยรอเหี้ยอะไรโอ้เครื่องเสร็จแล้วนี่หว่า พากูมาเครื่องเสร็จทำไมเออฮัลโหล โอ้โหไอ้นี่ร้องเพลงไม่เจ็บคอวะ ลาลาลาทั้งนั้นเลย เฮ้ยปั่นช่วยเพื่อนปั่นช่วย เฮ้ยอีกคนนึงไปไหนวะมันปั่นเฮ้ยอีกคนนึงจุกอยู่เฮ้ยเพื่อน ไปทางนู้น โอ้โห เออปั่นไปปั่นไป ปั่นไปเพื่อนปั่นไป เร็วเร็วเดี๋ยวไปจุกเดี๋ยวไปจุกปั่นเครื่องนี้เสร็จเดี๋ยวโอ้โหเพื่อนเรียบร้อยแล้วว่ะ ปั่นให้เสร็จดิปั่นให้เสร็จดิเดี๋ยวไปจุกให้เพื่อน เดี๋ยวไปจุกเดี๋ยวไปจุก กูจุกกูจุก โอ้โหไม่ได้ปะ เอาดิถึงคิวบูกูแล้วว่ะกูต้องบูแล้วว่ะ เพื่อนมานี่เพื่อน มึงไปทำอะไรตรงนั้นวะเฮ้ยไหวปะ ที่ไหนวะ โอ้ <laughs> โอ้ โหว้าว เอ๋อเพื่อนมาหากู เดี๋ยวจุกเดี๋ยวจุกให้ โอ้โหโอ้โหปลาขวานยับยับเลยวะเฮ้ย ถอนเสาเล่นได้ป่าวะ มีเครื่องมีอุปกรณ์ที่อะไรเลย ทำลายเสาไปดิเฮ้ยฮัลโหล เฮ้ยได้500แต้มว่ะเอาดิ เฮ้ยเพื่อนเอาอุปกรณ์ข้างล่างยังวะไปเอาก่อนนะ เฮ้ยเพื่อนนานซ่อมยังวะอุตส่าห์ว่าจะจู้ให้ฮัลโหลไม่เอาว่ะเอ้ย โอ้โหเพื่อนเอาไปแล้วว่ะ โอ้โหเป็นไรเป็นไร ไหนวะ ผมฟังยิ่งไม่ดีอยู่เฮ้ยมันเสียงมาทางไหนวะ ไหนวะ เพื่อนล้มอีกแล้วอยู่ไหนวะ โอ้อยู่นี่ เฮ้ยเครื่องนี้เสร็จแล้วเพื่อนขอปั่นก่อนแล้วกัน เฮ้ย มีสงสัยมีโทเทมไฟอย่างนี้ด้วยปั่นช้ายิ่งหายเลย ปั่นช้านะครับสงสัยมีโทเทมไฟนะครับผม ก็ช้านิดนึงครับ เฮ้ยเครื่องนี้ก็เสร็จแล้วเพื่อนแป๊บนึง เสร็จแล้วเสร็จแล้ว แล้วเสร็จแล้วเฮ้ยเปิดประตูรอเลยเปิดประตูรอเลยเดี๋ยวจุกให้เดี๋ยวจุกให้ เดี๋ยวช่วยเราเพื่อนรอแป๊บรอแป๊บ มาเนี่ยมาเนี่ยมาเนี่ย เฮ้ย กูจะฮิวให้ฮัลโหล เฮ้ยใกล้ว่ะใกล้ว่ะ อ๋อไม่เอากูเฮ้ยฮัลโหล เนี่ยมาเอากู เฮ้ย มีโทเทมไฟอีกแล้วเหรอ เอ้ยมีอะไรวะอะไรวะอะไรโนวันอีกแล้วเหรอ เว้ย สวยเพื่อนไปไปไป กูก็โดนขวานเนี่ยเอ้ยแขวนแทนเนี่ย เฮ้ย เรียบร้อยเฮียกูทำลายโทเทมแล้วแต่กูก็ยังโดนแขวนว่ะ เฮ้ยเพื่อนอยู่ไหนหมดละช่วยหน่อยเพื่อนฮัลโหล ไอ้เหี้ยว่าจะจูให้เพื่อนแม่งโดนเองไอ้สัตว์ เฮ้ยเหี้ย เฮ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อนเออเอาโอ้โห พลาดนิดเดียวว่ะ เฮ้ยช่วยด้วยช่วยด้วยเอ้ย เอ้ยเพื่อนเร็วเร็ว เร็วเร็วมันไปแล้วเพื่อนฮัลโหลมันไม่อยู่แล้ว เร็วโอ้โห อะไรวะเนี่ยเฮ้ย ไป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  โอ้โห ประตูยัง หิวหน่อยหิวหน่อยเพื่อน เดี๋ยวไปจุกเดี๋ยวไปจุกหิวก่อนเดี๋ยวไปจุก หิวหิว หิวก่อนเดี๋ยวไปจุก โอ้โห ขอบใจเพื่อนขอบใจเดี๋ยวไปจุกเดี๋ยวไปจุก ไม่มีโนวันแล้วไม่มีโนวันแล้วไปไหนวะเฮ้ยเพื่อนนี่มานี่มานี่มานี่กู มาหากู รอยเพื่อนครับรอยเพื่อน จุก120ครับผม เอาวนที่เดิมเลยเอา จุกรอดสิ เฮ้ยกูจุกไม่รอดแล้วเพื่อนไอ้เหี้ยมันเห็นกูได้ไงวะ เรียบร้อยกูไอ้เหี้ย กูลีลาโอ้ทำไมกูไม่ออกวะเอ้ยเหี้ย กูลีลาทำไมวะเนี่ยเอ้ยเรียบร้อยเพื่อนออกกันหมดแล้ว โอ้ย เพื่อนออกกันหมดแล้ว เอ้ยเอาไม่ได้อันนั้นแล้วเหรอ อ๋อ sorry โอ้เพื่อนออกหมดแล้วว่ะ ออกเลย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 เหี้ย มาดิกูเอาคะแนนนี้แหละไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ย โอ้ไม่น่าจูเลยน่าจะออกว่ะโอ้ ไอ้นี่ก็อยู่เลยเหี้ยไม่ไปไหนเลย เอาดิ เอากูปล่อยให้แล้วกันโอ้โหปล่อยให้ปูปล่อยให้เอาปล่อยแล้วปล่อยแล้ว เอามึงออกหลุมใช่ไหมเอามึงออกหลุมไปออกหลุมโอ้เหี้ยเอ้ย ไอ้เหี้ยเอ้ยออกตั้งแต่แรกก็จบแล้วโอ้ สัตว์เอ้ย หน้าลีลาเลยโอ้ เรียบร้อยเหี้ย โอ้ เหี้ยไม่น่าลีลาเลยสัตว์ โอ้ เพื่อนออกกูยังไม่ได้ออกเลยเหี้ย อะไรวะ โอ้